เข้าไปใหญ่นะครับเพราะที่บ้านของคุณหญิงตบนมนะสงขลานี่เต็มไปด้วยชูชกที่เธอสะสมไว้มากมายครับทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่รวมกันแล้วมีมากกว่า 4,000 องค์นะครับโอ้โหถือว่ามากที่สุดในประเทศไทยและมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับนอกจากนั้นตัวเธอเองยังสักรูปพ่อชูชกไว้ที่ด้านหลังอีกครับเรียกว่าแหมถ้าไม่รักกันจริงคงไม่ทำกันแบบนี้นะครับพ่อชูชกแต่ละองค์ในบ้านของคุณกุ้งครับมีชื่อทุกองค์ครับแถมยังประดับประดาตกแต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดเต็มนะครับและยังซื้อทองแท้ๆให้ใส่เกือบทุกองค์เท่านั้นก็ยังไม่พอครับคุณกุ้งยังจัดเต็มจัดหนักให้ป๋าอันครับพ่อชูชกองค์โปรดสะพายเป้แบบแบรนด์เนมใบละหลายแสนซะด้วยครับ
ก็วันศุกร์เป็นวันเกิดกุ้งเลยสีฟ้านะคะ นี่ค่ะนี่คือป๋าอันนี้คือกระเป๋านะคะ อันนี้แค่เด็กๆค่ะเด็กๆชาแนลค่ะเด็กๆ ราคาแค่หลักแสน นี่เลยค่ะ Hermès
อ้าวทำไมมันติด
มันก็ใบเดียวในโลกนะคะ นี่คือชื่อกุ้ง คุณหญิงตบนมนะสงขลา รักป๋าอันมากกว่าสามี แต่จะรักสามีตลอดไป
ที่กุ้งเอา Hermès มา paint อย่างนี้ไม่เสียดายเหรอ
Hermès ใครๆก็ว่ามีคุณค่า แต่ความรักของกุ้งมีคุณค่ามากกว่ากระเป๋า เพราะว่ากุ้งไม่คิดจะขายแค่400,000 500,000แล้วยังไง paint เสีย แล้วก็ถือก็ใบเดียวในโลกเลิศค่ะป๋าขาถือนี้
ใบนี้เท่าไหร่คะ
400,000ค่ะ ใบต่อไปก็จะเป็น Dior นะคะ
เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ กระเป๋าป๋าอันท้าโอลาน Dior แท้ขอบอก ไม่รวยทำไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่รวยทำไม่ได้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะมีเงินซื้อ Dior สามารถที่จะมีเงินซื้อ Hermès แต่ไม่มีใครที่มีความรักและความศรัทธาทำได้อย่างกุ้ง เพราะว่าเห็นคุณค่าทางวัตถุมากกว่าจิตใจ
ไม่ว่าจะเดินไปซอกไหน